สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ต่อเนื่องมาเป็นคลิปที่ 5 สำหรับเรื่องที่แนะนำเกี่ยวกับ การประกอบอาชีพอะไรที่ทำให้เราร่ำรวย แล้วก็ประสบผลสำเร็จ สังเกตไหมคะว่า คนที่ประกอบอาชีพคล้ายๆกัน หรืออาชีพแบบเดียวกัน อีกคนนึง หรืออีกหลายๆคนประสบผลสำเร็จร่ำรวยดีมาก แต่กับอีก คนนึง ทำแล้วเหมือนมีอุปสรรค ติดขัด ทำให้ไม่ประสบผลสำเร็จและร่ำรวยบางครั้ง ถึงกับได้ล้มเลิกทำกิจการนั้นๆไป เนี่ยกำลังจะบอกว่า ตัวเลขมีอิทธิพล โดยเฉพาะตัวเลขเกี่ยวกับ วันเกิด จะมีอิทธิพลต่อการประกอบอาชีพเราด้วย ในวันนี้ดิฉันก็จะแนะนำเกี่ยวกับคนที่มีตัวเลขวันเกิด 5 ก็คือคนที่เกิดวันที่ 5 14 23 ว่าควรจะประกอบอาชีพอะไรดีนะที่ทำให้ร่ำรวย แล้วก็ประสบผลสำเร็จ ลองไปฟัง กันดูนะคะ ก่อนอื่นที่ทุกคนจะรับชมรับฟัง ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และช่วย คอมเมนต์ เพื่อ ตัวดิฉันเองจะได้นำไปพัฒนาคลิปให้ดีๆยิ่งขึ้นต่อไป มาฟังกันดูค่ะ ด้วยคนที่เกิดวันที่ 5 14 23 จะเป็นคนลักษณะที่เนี๊ยบที่เท่ ลักษณะดี บุคลิกภาพดี และพูดจาเก่ง อาชีพที่เหมาะก็คืออาชีพเกี่ยวกับการพูดการประชาสัมพันธ์ พิธีกร ที่ให้คำแนะนำคนอื่นๆได้ อาชีพเกี่ยวกับการพูดอาชีพค้าขาย ค้าขายดีทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่า พูดเก่ง ขายได้ทุกอย่าง โดยเฉพาะอาชีพที่ ทำเกี่ยวกับ คำแนะนำต่างๆ เป็นนักการเมืองได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่า คำพูด พูดเก่ง พูดได้ดี เรียบเรียงได้ดี เนื้อหาสาระ แต่จะเป็นนักการเมืองที่ดีหรือไม่ดีนั่นก็ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ถือว่าเป็นอาชีพที่เหมาะเพราะว่านักการเมืองต้องอาศัย การพูด การเจรจาการต่อรองเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจ ภาพรวมคนที่เกิดวันที่ 5 ก็คือ อาชีพเกี่ยวกับการเจรจา การค้าขาย นักประชาสัมพันธ์ พิธีกร นักการเมือง เพราะว่าอาชีพที่กล่าวถึงนี่นะคะ เป็นอาชีพที่เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันที่ 5 14 23 เป็นตัวเลขที่สมพงษ์ กับอาชีพพวกนี้ แล้วก็จะส่งเสริม ให้ ประสบผลสำเร็จและก็ร่ำรวยอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้ก็ใช้ไปประกอบนะคะ และสังเกตดูว่า เราเกิดวันที่ 5 14 23 แล้วอาชีพเราเกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาหรือไม่ หรือเรามีคนที่เรารู้จักแนะนำ เราสามารถแนะนำเขา ให้ประกอบอาชีพที่ตรงกับเลขที่นี้ได้ และขอย้ำว่าเป็นเรื่องของสถิติที่พบเจอมานะคะ คนส่วนมากที่เกิดวันที่ 5 14 23 มักพบว่าหากประกอบอาชีพตามที่ดิฉันเล่ามาแล้ว มักจะทำให้ ส่งเสริมให้ร่ำรวย และก็ประสบผลสำเร็จในอาชีพนี้ และทำงานได้อย่างมีความสุข แต่บางท่านอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ แต่ก็ส่วนน้อยตามที่พบมา ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ค่ะ แล้วเกี่ยวกับคนที่เกิดวันที่ 5 14 23 ยังมีเรื่องอีกเยอะแยะอีกมากมาย ที่จะกล่าวถึง ก็จะกล่าวถึงทีละเรื่องทีละเรื่องต่อไปเพื่อ เป็นแนวทางให้สำหรับท่านที่สนใจ เกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับ ความเชื่อนะคะ ได้นำไปประกอบในการดำเนินชีวิตต่อไป ค่อยติดตามดิฉันเรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเรื่องของแนะนำเกี่ยวกับคนที่เกิดวันที่ 5 14 และ 23 เพียงแค่นี้ คลิปหน้าพบกับ ตัวเลขที่ทำยังไง ที่จะทำให้ร่ำรวยในอาชีพก็คือคนที่เกิด เลข 6 ก็คือคนที่เกิดวันที่ 6 15 24 คอยติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ